สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวลัคนาและชาวราศีกุม คลิปนี้เป็นคลิปของกุมนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศี ถ้าท่านใดจะดูตามราศีราศีกุมคือ ท่านที่เกิดระหว่าง สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสอง มีนาคม ช่องเราแบ่งวันที่ตามแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ การอ่านนี้เป็นการอ่านภาพรวมอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย หรือเกิดสลับด้านกันก็ได้ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเอาไปตัดสินอะไรในชีวิตส่วนตัวของเราโดยตรงไม่ได้ เพราะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะคะ มาเปิดไพ่สิบสองใบ การทำนายนี้ครอบคลุมระยะเวลาช่วงวันที่ เก้า พฤศจิกายน ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวกุมบ้าง ขอไพ่สิบสองใบให้กุมหน่อย ยังคงเป็นผู้สะสางแก้ปัญหามิรู้จบนะคะ สำหรับชาวกุมอ่ะ ต้องเป็นคน คือชาวกุมอ่ะ ผู้อ่านเปิด เปิดคลิปไหน เอ้ย เปิด อี พี ไหนของชาวกุมอ่ะ จะเป็นคนที่สะสางแก้ปัญหาค่อนข้างเยอะตลอดเลยนะคะ อ่ะ ใบที่เจ็ดนะ ว้าว โชคลาภ จากการลงทุนอะไรบางอย่าง แปด แปด เก้า ถึงแม้ว่าจะเหนื่อย แต่ก็เป็นการเหนื่อยที่คุ้มค่า ถึงแม้ว่าจะเป็นความหนัก แต่ก็เป็นความหนักที่ได้ผลลัพธ์ที่น่ายินดีในท้ายที่สุดนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีกุม สองเดือนนี้เท่านั้นนะคะ พฤศจิกาแล้วก็ธันวาหกแปด ตัวตนยังคงเป็นคนที่จะต้องเจอเจอกับปัญหาร้อยแปดพันประการ แต่ละมื้อแต่ละเดย์นะคะ แก้ปัญหาตลอดหยุกหยิกจุ๋มจิ๋มหยุมหยิม จุกจิกมาเรื่อยๆ ปวดประสาท เครียด แต่ว่าคุณก็สามารถผ่านพ้นมันได้ทุกครั้งไป นะคะ เหนื่อยแต่ว่าก็ผ่านพ้นไปได้ตลอดเลย Queen of Swords ราชินีถือดาบ แก้ปัญหาเยอะค่ะคนนี้ จิตใจห้าวหาญเข้มแข็งนะคะ แข็งแกร่งไม่ยอมใคร ไม่ยอมเสียเปรียบใคร ตรงด้วยนะ คิดยังไงพูดอย่างนั้น เอาใจใครไม่เป็นสำหรับชาวกุม จริงๆแล้วกุมอ่ะเป็นคนที่นุ่มนวลนะคะ เป็นคนที่มีจิตใจมีเป็นคนที่มีความนุ่มนวล แต่พฤศจิกาธันวานี้คุณเก็บความนุ่มนวลเอาไว้ภายใน จิตใจยังเป็นคนดียังเป็นคนที่อ่อนโยน ยังเป็นคนที่มีเมตตา ไม่เอาเปรียบไม่อะไร แต่ว่าภายนอกออกมาคือ ตรงแข็งจนบางคนมองว่าคุณแข็งกระด้าง แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ เพราะความเที่ยงตรง เพราะความมุ่งมั่น เพราะความแน่วแน่ และเพราะความแข็งแกร่ง เพราะความอดทนของของกุมอ่ะ ที่จะต้องเป็นผู้นำอ่ะในการแก้ปัญหาอะไรต่างๆมากมาย มันทำให้บุคลิกลักษณะของเราจะออกไปในโทนนั้นๆนะคะ ต้องแก้ไขเรื่องอะไรอันดับแรกเลยเรื่องการเงิน เพราะว่าไพ่เงินเป็นไพ่ Tower ไพ่ Tower มันบ้านแตก ปัญหาการเงินเป็นปัญหาที่บ้านแตกสำหรับชาวกุมมาก ถึงแม้ว่า กุมจะเป็นคนที่มีเงินเข้ามาเยอะ หาเงินก็เก่ง เงินออมก็เยอะเงินเก็บก็แยะฐานะทางการเงินก็ดีในบางคนดีมากๆเลยเข้าขั้นแบบมีทรัพย์มีอะไรร่ำรวยเลยก็ว่าได้แต่ว่าการ การเอ่อ การเผชิญปัญหาทางด้านการเงินอ่ะมันเหมือนกับ เป็นเจ้ากรรมนายเวรมาโดยตลอดนะคะทำให้เราต้องแก้ไขตลอดทำให้เราต้องใช้จ่ายตลอดคือราชินีดาบหันหน้าเข้า Tower แบบนี้คือมันคือการใช้จ่ายการเงินที่ประสาทแตกมากบางทีอ่ะมันคือการซ่อมอะไรบางอย่างที่มาแบบด่วนๆที่เราอ่ะไม่ได้ตั้งใจไม่ได้วางแผนเอาไว้อยู่ดีๆรถก็พังเอ้าขับอยู่ดีๆรถก็พังต้องเข้าอู่ต้องนู่นนี่เอ้าอยู่ดีๆบ้านก็พังอยู่ดีๆไฟก็ช็อตต้องเปลี่ยนสายไฟใหม่อยู่ดีๆ หน้าต่างก็ผุลงมาหรืออะไรแบบนี้มันมีเหตุเอ่อฉุกละหุกเหตุเอ่อฉุกเฉินอะไรที่เราต้องไปแก้ไปซ่อมไปจ่ายเงินไปเสียเงินอยู่ดีๆแอร์ก็ไหม้อย่างเงี้ยนะคะคืออารมณ์ประมาณนั้นนะสำหรับชาวกุมช่วงปลายปีนี้สองเดือนนี้มีเหตุฉุกเฉินทางการเงินเกิดขึ้นถ้าหากท่านใดที่มีภาวะหนี้สินติดตัวอยู่ตั้งแต่ดั้งเดิมมายังเคลียร์หนี้สะสางหนี้ยังไม่หมดมันก็ยังคงเป็นบรรยากาศที่เราต้องเผชิญกับการหาเงินใช้หนี้อยู่เช่นเดิม อ่าต้องบอกแบบนี้แต่ว่าอย่าเพิ่งตกใจนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ากุมจะมีโชคลาภใหญ่เข้ามาแล้วโชคลาภนั้นนำทรัพย์นำเงินมาให้เนี่ยค่ะ ลาภลอยก้อนเป้งๆเลย มีโอกาสได้ดาวรถได้ซื้อบ้านใหม่ ถึงแม้ว่ารถจะต้องซ่อมต้องเสียต้องพังไปหรือบางคนตัดสินใจขายมันไปเลยดีกว่าแล้วซื้อคันใหม่ก็เป็นไปได้บางคนตัดสินใจโอ้บ้านขี้เกียจรีโนเวทขี้เกียจซ่อมว่ะ หรือมันทิ้งเลยดีกว่าแล้วฉันได้บ้านหลังใหม่ นะคะเอ่อสร้างบ้านใหม่ขึ้นมามันเป็นการเสียเงินแต่ว่าเป็นการเสียเงินในแบบที่ได้อะไรกลับคืนมาด้วยแล้วได้ชิ้นใหญ่มาด้วยนะนะคะเนี่ยไม่รู้ว่าจะโชคลาภอะไรบางคนก็จะได้มรดก มรดกจากการประกันภัยเอ้ยพูดอะไรมรดกจากการเขาเรียกอะไรอ่ะการการต้องสูญเสียอะไรไปบางอย่างแล้วมันได้เป็นทดแทนกลับมาน่ะบางทีเอ่ออุบัติเหตุบ้านเราอาจจะพังแต่ว่าเราทำประกันบ้านเอาไว้รถเราอาจจะพังแต่ว่าเรามีประกันอะไรเงี้ยแล้วเราก็ได้เงินชดเชยเงินทดแทนเงินอะไรมาที่มากกว่าเดิมนะคะมามาบำรุงมาซ่อมมาแซมมาชดมาเชยมาทดมาแทนดีกว่าเดิมหรือ บางคนขายบ้านเก่าทิ้งแล้วไปซื้อบ้านใหม่บางคนขายรถคันเก่าทิ้งไปซื้อรถคันใหม่แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันโชคลาภจะมาบรรยากาศอึมๆความอุปสรรคต่างๆในชีวิตของคุณกำลังที่จะดับหายมลายสูญสิ้นไปเพราะว่ามันถึงจุดที่ชาวกุมแตกเป็นแตกหักเป็นหักพังเป็นพังไม่อ่อนข้อให้อีกต่อไปแล้วไม่ว่า อุปสรรคนั้นจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรเด็ดขาดละถึงเวลาที่คุณต้องเด็ดขาดพอเด็ดขาดจบปุ๊บไพ่วินาศมันมาความ ความวุ่นวายต่างๆมันหมุนมันหมุนจบสิ้นลงไปจาก Tower แล้วมันก็หมุนกลายเป็น กงล้อมหาโชคมหาลาภนำความโชคลาภนำความโชคดีความล่ำซำความร่ำรวยทรัพย์สินมรดกแก้วแหวนเงินทองหรือแม้แต่อสังหาริมทรัพย์ต่างๆมาสู่ชาวกุมได้ วิถีที่มันวุ่นวายมันกำลังที่จะพลิกผันไปสู่บรรยากาศที่โล่งสบายมากขึ้นเพราะคุณจะผ่านการแก้ปัญหาเปราะใหญ่ๆในช่วงปลายปีนี้แล้วมันชีวิตจะลื่นไหลหมุนวนเหมือนหายใจโล่งมากเลยหลังจากที่ตรากตรำมานานเลยอย่างเงี้ยแล้วมันเกิดเป็นกงล้อมหาโชคมหาลาภ Wheel of Fortune เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ วัฏจักรชีวิตเนี่ยค่ะวัฏจักรชีวิตเริ่มต้นร้ายแต่มันไปสุดสุดสุดท้ายท้ายสุดที่ การสำเร็จอะความสำเร็จอะ ความสุขความสำเร็จและการได้มาซึ่งทรัพย์สมบัติมหาศาลอะไรประมาณนี้อารมณ์ออกแนวเนี้ยของชาวกุมในช่วงปลายปีนี้นะคะเพราะว่าอะไรลาภวินาศเอ้ยลาภโชคลาภของคุณมันถูกการสะสางมันได้รับการแก้ไข และประสบความสำเร็จในการแก้ปัญหาในการขจัดหรือในการสยบปัญหานั้นคุณทำสำเร็จมันก็เลยหมุนเปลี่ยนมาเป็นเรื่องดีๆบ้างแล้วทีเนี้ยนะคะการงานเกิดอะไรขึ้นได้รับทรัพย์ใครที่มีธุรกิจก็ที่จะเฮ้ยก็จะได้รับผลได้รับกำไรหลังจากที่คุณลงทุนแบบทุบหม้อข้าวอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดผลกำไรได้ผลกำไรกลับมาคนที่เป็นงานประจำข้าราชการมนุษย์เงินเดือนจะได้รับเงินเดือนเพิ่มขึ้นมีเมตตากรุณาจากผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านงเจ้านายมองเห็นให้เงินเดือนให้โบนัสให้เงินพิศวาสให้เงินอะไรใดๆก็ตามเป็นโบนัสเป็นอะไรว่ามาช่วงปลายปีมีโอกาสได้รับโบนัสนะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะคะเนี่ย เอ่อไพ่สุภะ โชคลาภความสำเร็จเป็นไพ่ของความรักความเมตตาคุณได้รับสิ่งนั้นไม่ว่าจะจาก จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจากบุคคลใดๆก็ตามผู้อ่านไม่สามารถรู้ได้ว่าคนคนนั้นคือใครในชีวิตของชาวกุมแต่คุณจะได้รับความเมตตา จากเขาคนนั้นนะคะอาจจะเป็นเจ้านายก็ได้แล้วทำให้การงานของคุณขยับดีขึ้นเงินเดือนของคุณก็ขยับตามขึ้นไปอีกนะคะมีความสำเร็จมีความสำเร็จในเรื่องของเอ่อ คือมีเสน่ห์เมตตามหานิยมอยู่ในตัวเองมันเป็นใบเบิกทางสู่ความสำเร็จทางด้านการงานและการเงินตามมาสำหรับชาวกุมนะคะเนี่ยการเดินทางไกลการมีความคิดที่เป็นนักริเริ่มสร้างสรรค์เป็นนักดัดแปลงเป็นนักเปลี่ยนแปลงตัวยงเป็นคนที่ไม่อยู่นิ่งๆเฉยๆคิดทำนู่นทำนี่อยู่ตลอดนะคะมันก็เลยทำให้คุณได้เจอช่องทางอะไรแปลกๆใหม่ๆเจอผู้ช่วยที่ดีเจอคนที่สนับสนุนเจอคนที่เข้าใจในวิถีของคุณและพร้อมสนับสนุนให้คุณก้าวหน้าในหน้าที่การงานและพร้อมเป็นลูกค้าชั้นดีชั้นเยี่ยมลูกค้า ชั้นยอดให้กับชาวกุมได้นะคะทำให้คุณได้รับทรัพย์เพิ่มเนี่ยค่ะการลงทุนได้ได้รับกำไร การมีหุ้นส่วนธุรกิจ การมีหุ้นส่วนธุรกิจผู้อ่านมองว่า คุณเป็นตัวตั้งตัวตีนะคะ คุณจะเป็นตัวตั้งตัวตี ถามว่ามีคู่หุ้นส่วนได้ไหม มันก็มีได้ มันมีได้เพราะว่าไพ่หุ้นส่วนถือว่านำพาโชคลาภมาสู่กันและกัน แต่ว่าโดยหลักๆแล้วคุณจะเป็นตัวตั้งตัวตีและ คุณค่อนข้างที่จะต้องแก้แก้ปัญหาค่อนข้างเยอะกว่าหุ้นส่วน คือมีปัญหาอะไรหุ้นส่วนเขาอาจจะแบบเออให้คุณแก้ละกันเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคุณก็ทำนะ แล้วคุณก็ทำได้นะคะ มันก็เลยต้องมีการชำระล้างสะสางบัญชี รีโนเวทบัญชีหรือ <laughs> เขาเรียกอะไรไม่รู้อะนะคะ การปรับปรุงการสะสางการการล้างบัญชีใหม่เพื่อทำให้มันสะอาดสดใสกว่าเดิมหรืออะไรเงี้ย มันจำเป็นที่จะต้องล้างสิ่งเก่าๆออกไป แล้วมันจะได้สิ่งใหม่เพิ่มเข้ามา แล้วจากนั้นมันจะสะอาดนะคะ มันจะสะอาดแล้วมันก็จะดำเนินไปได้ด้วยดีนะคะ คู่หุ้นส่วนก็สามารถที่จะลงทุนได้ มันเป็นการลงทุนระยะยาว แต่ว่ามันก็จะเริ่มเห็นผล มันจะเริ่มเห็นผลเล็กๆน้อยๆ ตั้งแต่ที่คุณตัดสินใจเลยนะ ชาวกุม ซึ่งแตกต่างจากหลายๆราศีเนาะ หลายๆราศีที่ผู้อ่านดูมาการลงทุนลงทุนได้ แต่ว่ามันจะไปเห็นผลนู่นหกเก้าซะส่วนมาก มีราศีกุมนี่แหละที่ลงทุนแล้ว แล้วเห็นผลเลยตั้งแต่เริ่มทำ แต่ว่าจะเป็นผลเล็กๆก่อน แล้วผลใหญ่ๆจะตามมาทีหลัง มันจะค่อยๆทวีคูณไปเรื่อยๆ แต่ว่าเริ่มต้นมันก็ขายได้แล้วอะไรประมาณเนี้ยนะคะ อืม เนี่ยค่ะ บุตรหลานบริวารลูกน้องก็ให้การสนับสนุนนะคะ เอ่อ มีข้อเสนอยื่นมาให้มากมายเลย ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในครอบครัวก็สนับสนุน ให้ตัวเลือกคุณมาเยอะเลย เอ้ย แกอยากเปิดร้าน แกอยากทำนู่นนี่เหรอ ทำอันนี้สิ ทำอันนี้สิ สนับสนุนเสนอแนวทางอะไรต่างๆ มีอะไรมามากมาย อยู่ที่ว่ากลุ่มจะตัดสินใจเลือกเอาอะไรก็อยู่ที่กลุ่มเองเป็นคนกำหนดนะคะ เพราะว่าที่บ้านคุณมีพร้อมอยู่แล้วแหละนะ แต่ว่าการเงินเนี่ย ถ้าเราคิดที่จะทำอะไรใดๆเนี่ย เราก็ต้องพร้อมที่จะรับกับความเสี่ยงหรืออาจจะต้องเป็นการมันมันอาจจะต้องโหมการจ่ายตุ้มออกไปในแบบ ในแบบปัจจุบันทันด่วนที่เป็นเม็ดเงินก้อนโต อันนี้ก็ก็ก็ว่ากันไปตามความพร้อมของแต่ละคนนะคะ เพื่อนฝูงญาติมิตรนะคะ บุคคลรอบกายในสังคมนะคะ ช่วงนี้เนี่ย เป็นเหมือนน้ำนิ่งไหลลึก คือผู้อ่านมองว่าชาวกุมมีมีมิตรที่ดี แต่คุณก็มีมิตรที่ เขาเรียกอะไรอะมาแสวงหาผลประโยชน์กับคุณด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นก็สแกนดีๆก็แล้วกัน แต่ว่ามิตรที่ดีเนี่ยมีเยอะกว่านะ คนที่รักคุณสนับสนุนคุณและเข้าใจว่าคุณเป็น คนตัวตนแบบนี้เขาเข้าใจคุณแบบนี้มีเยอะกว่า มีเยอะกว่าคนที่มองคุณในแง่ร้าย คนกลุ่มที่มองคุณในแง่ร้ายมีแค่นิดเดียวนะคะ มีนิดเดียว ซึ่งผู้อ่านมองว่าชาวกุมสามารถที่จะผ่านพ้นตรงนี้ไปได้ เอ่อเพื่อนฝูงค่อนข้างที่จะห่างเหินกันสักหน่อยนึง หรือถ้ามีการคบค้าสมาคมแบบนี้ มันจะมันจะแฝงไปด้วยด้วย สังคมหน้ากากที่ฉับฉวยสักหน่อยนึง อันนี้ไม่ได้แนะนำให้คุณไปมองเพื่อนๆในแง่ร้ายอะไรแบบนั้นนะคะ เพียงแต่ว่าในสังคมเพื่อนฝูง ในสังคมแวดวงบริบทสังคมที่คุณไปเจอใครแต่มีใครเพื่อนฝูงแนะนำให้รู้จักกับเพื่อนอีกต่อนึง สังคมที่กว้างขึ้นที่เราได้ไปรู้จักอ่ะ มันมีอะไรที่แอบแฝงซ่อนอยู่ น้ำนิ่งไหลลึกบางคนต้องดูดีๆ ลูกหลานน่ารักชาวกุม คือลูกหลานสร้างสร้างความ น่ายินดีให้กับคุณ เขาเหมือนกับว่าเป็นยาชโลมใจให้กับชาวกุมนะกุมอาจจะเจอเรื่องแย่ๆที่ทำร้ายจิตใจหรือเรื่องที่มันเขาเรียกอะไรอ่ะ มันทำให้ร้อนรนในแต่ละวันปัญหาเครียดๆอะไรเงี้ย แต่ว่ากลายเป็นว่าบุตรหลานบริวารภายในบ้านเนี่ย เป็นคนเยียวยาเป็นน้ำเย็นมาชโลมใจของกุมให้เย็นลงได้อะไรประมาณนี้นะคะ ธุรกิจอะไรจะไปทิศทางที่ดี ธุรกิจประกันภัย ธุรกิจที่ช่วยเหลือสังคม ที่ช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ความเดือดร้อนของสังคม เช่น กู้ภัย ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับวินาศภัยต่างๆ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการซ่อมแซมการปรับปรุง เป็นวิศวกร เป็นช่างซ่อม เป็นช่างไฟ เป็นช่างต่างๆ แนวงานช่างอะทำได้ดีนะคะ แล้วก็ธุรกิจเกี่ยวข้องกับเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอาหารเสริม ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการศัลยกรรมการผ่าตัด ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามเครื่องสำอางของผู้หญิง เสื้อผ้าแฟชั่น โดยเฉพาะ เสื้อผ้าที่ออกโทนมืดนะคะ โทนขาวดำขายดีนะคะ คนที่ทำธุรกิจนี่รับทรัพย์ล่ำซำเลยนะ ชาวกลุ่มที่ขายเสื้อผ้าแฟชั่นนะคะ เพราะว่าไพ่ The Empress เออขออภัยไพ่ High Priestess มันเป็นไพ่ขาวดำนะคะ ชุดขาวกับชุดดำเท่านั้นเนี่ยกำลังมาแรงนี่ก็ก็รีบคือเป็นช่วงที่ได้ทรัพย์เข้ามาช่วงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมี งานที่เป็นงานประจำ งานประจำเช่นพวกข้าราชการมนุษย์เงินเดือนอะไรแบบนี้นะคะ ก็ได้รับโบนัส ได้รับคอมมิชชั่น ได้ปรับเงินเดือนเพิ่ม เจ้านายให้ทรัพย์ ประมาณนี้นะคะ นี่ไพ่วินาศกงล้อมหาโชค พัดพาชะตาชีวิตไปสู่ทิศทางที่ มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์สำหรับชาวกุมนะคะ ต้นร้ายปลายดีมาก <laughs> สำหรับชาวกุมนะโอเค คลิปนี้จบสั้นๆประมาณนี้นะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง แล้วก็อาจจะไม่ได้ครอบคลุม ต้องขออภัยนะคะว่าคำทำนายถูกใจไม่ถูกใจอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไป คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ